พบกับการสรุปงานประจำเดือนนี้ สำนักงานมีอะไรกันบ้างนะไปชมกันเลยครับ พิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
พช.สมุทรสาครร่วมกันหารือและวางแผนเพื่อออกแบบ ไลน์ Official ไลน์ โอ เอ กิจกรรมการถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการมองภาพองค์รวมและการอ่านจับประเด็นสำคัญ โดยได้รับเกียรติจากท่านพัฒนาการจังหวัดเป็นผู้มาให้ความรู้ในครั้งนี้ และในเดือนนี้เรามีกิจกรรมสำคัญต่างๆ ดังนี้ พิธีเปิดงานผู้สูงอายุและงานวันแห่งครอบครัวจังหวัดสมุทรสาคร ภายใต้แนวคิด สร้างสุขทุกพื้นที่ปลอดภัยเพื่อผู้สูงวัยและครอบครัว การสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยในเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทย สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ ณ วัดใหญ่จอมปราสาท และพิธีถวายราชสักการะน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่หนึ่ง
กิจกรรมการประกวด To Be Number One ระดับภาคกลาง และตะวันออกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และการศึกษาแนวทางการปฏิบัติงานชมรม To Be Number One ชุมชนหนองไทรอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี กิจกรรมเอามือสามัคคี ปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหารรศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาบ้านปลายคลองเจ็ดริ้ว การขับเคลื่อนงานสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำบลบ้านเกาะ ร่วมนำเสนอโครงการในเรื่องหนึ่งตำบลหนึ่งเครือข่ายผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านการพัฒนาสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนในรูปแบบจัดการของเสียไม่เสียของ การดำเนินโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การเปิดงานสุดยอดภูมิปัญญาโอท็อปสมุทรสาครเพื่อเปิดตัว สี่สิบ สุดยอดผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการพัฒนาและส่งเสริมช่องทางการตลาดให้แก่ผู้ประกอบการโอท็อปจังหวัดสมุทรสาคร โครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด การดำเนินงานโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านชุมชนยั่งยืน ร่วมประชุมเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินการขจัดความยากจนและการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนยากจนในอำเภอเมืองสมุทรสาคร กิจกรรมจิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์ในวันจักรี ร่วมประชุมกับกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง กิจกรรมส่งน้ำพระและรดน้ำขอพร ร่วมจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต โครงการสารสนเทศตำบลต้นแบบ การเตรียมความพร้อมการรับการตรวจประเมินผลการดำเนินกิจกรรมของชมรมบ้านคลองคูนอก ร่วมประชุมสู่ประสานงานองค์การชุมชนระดับตำบล การประชุมชี้แจงการดำเนินงานตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืน ดำเนินการติดตามการชำระหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี การสร้างความมั่นคงทางอาหาร และกิจกรรมเอามือสามัคคี เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนทั้งในตำบลแคราย ท่าไม้และดอนไก่ดี การดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ณ บ้านคลองน้อย ตำบลท่าเสา การขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กิจกรรมการปักผ้าด้วยมือลายขอพระราชทาน โครงการพิมพ์ผ้าอีโคปรินและการติดตามการชำระหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี การขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาสตรีตำบลคลองตัน กิจกรรมจิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์ในวันจักรี กิจกรรมส่งน้ำพระและรดน้ำขอพรพัฒนาการจังหวัด กิจกรรมเอามือสามัคคีเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ณ พื้นที่แปลงโคกหนองนา ตำบลเจ็ดริ้ว